ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งออกจากบ้านก็เจอเรื่องแปลกประหลาด บนถนนชัดเจนว่าไม่มีรถ แต่กลับมีรถบรรทุกคันหนึ่งขับเคลื่อนด้วยความเร็วช้าๆ ทำให้ลิซ่ารู้สึกหมดคำพูด ไม่พูดอะไรเลยรีบเหยียบคันเร่งแซงไป ไม่คาดคิดว่าการกระทำนี้จะทำให้รถคันนั้นโกรธ หนึ่งวินาทีต่อมา รถบรรทุกบีบแตรเสียงดังและแซงขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ลิซ่าไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน เธอรู้ว่าตนได้เจอกับคนบ้าในถนน เธอรู้สึกกลัวทันทีเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ลิซ่าจึงต้องลดความเร็วให้รถบรรทุกคันนั้นไปก่อน แต่ไม่คาดคิดว่าในทันทีหลังจากนั้น รถคันนั้นกลับลดความเร็วตาม เหมือนกับว่ามันต้องการแข่งกับเธอ สิ่งนี้ทำให้ลิซ่าโกรธทันที เหยียบคันเร่งอีกครั้งและแซงมันไป เธอตัดสินใจที่จะตัดรถบรรทุกน่ารำคาญนี้ออกไปให้หมด คิดว่าการเพิ่มระยะห่างจากรถบรรทุกจะเพียงพอ ไม่คิดเลยว่าเมื่อเธอหันกลับไปดู กลับพบว่ารถบรรทุกกำลังไล่ตามเธออย่างใกล้ชิด ถึงขั้นเกือบจะชนท้ายรถของลิซ่า ไม่มีทางเลือกอื่นลิซ่าจึงต้องเร่งความเร็วต่อไป เร่งความเร็วขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลลัพธ์หนึ่งวินาทีต่อมา รถบรรทุกกลับพุ่งขึ้นมาจากด้านหลัง ถึงขั้นทำท่าทางที่อันตรายมาก ขับขนานไปกับรถของลิซ่า เห็นว่าถ้าต่อไปแบบนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นในไม่ช้า ลิซ่าจึงต้องเหยียบคันเร่งและยอมแพ้ หลังจากที่เธอได้ต่อสู้กันมาหลายครั้ง ลิซ่ารู้สึกได้ว่าคู่ต่อสู้เป็นคนที่ไม่กลัวตาย เธอไม่อยากจะแซงอีกต่อไป ตั้งใจจะตามหลังไปอย่างช้าๆ แม้ว่าตอนนี้ความเร็วจะช้าลง แต่ก็ยังปลอดภัยอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ลิซ่าประหลาดใจคือ หลังจากที่เธอขับรถไปสักพัก คนขับรถบรรทุกก็ยื่นมือออกมาอย่างกระทันหัน เหมือนบอกให้ลิซ่าแซงไป การกระทำนี้ทำให้ลิซ่างวยทันที คิดถึงแม่ที่ป่วยหนักรออยู่ที่บ้าน เธอจึงต้องเหยียบคันเร่งแซงไป ไม่คาดคิดว่าตอนนี้คนขับยังคงมุ่งเป้าไปที่เธอ เห็นว่าลิซ่ากำลังไล่ตามมา รถบรรทุกก็เร่งความเร็วขึ้น ไม่ต้องการให้ลิซ่ามีโอกาสแซง เห็นว่ามีรถยนต์กำลังมาจากเลนตรงข้าม ลิซ่าจึงต้องเหยียบเบรก ในขณะนั้นเธอจึงโชคดีที่รอดพ้นจากอันตราย หลังจากที่เธอผ่านเหตุการณ์นี้มา ลิซ่าไม่กล้าขับตามหลังรถบรรทุกอีกต่อไป เพราะชีวิตของเธอ เธอจึงตัดสินใจจอดรถข้างทาง รออยู่ที่ฟุตบาทประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะเธอคิดว่าการทำแบบนี้น่าจะทำให้รถบรรทุกไปไกลแล้ว ถึงเวลาที่จะรอคอย ลิซ่าก็เริ่มสตาร์ทรถอีกครั้ง เธอไม่กล้าขับรถเร็วเกินไป เพราะว่าเธอไม่อยากเจอคนบ้าในรถบรรทุกคนนั้นอีก ก็แบบนั้นแหละ ลิซ่าขับรถอย่างช้าๆ เป็นเวลามากกว่าครึ่งชั่วโมง แม้ว่าในระหว่างนั้นเธอจะไม่เจอรถบรรทุกคันนั้นอีก แต่เธอกลับเห็นอุบัติเหตุรถยนต์ที่ร้ายแรงข้างทาง เมื่อได้ยินข่าวผู้เคราะห์ร้ายได้เสียชีวิตแล้ว ลิซ่ายังอยากถามตำรวจว่ามันเกิดจากรถบรรทุกแปลกๆ หรือเปล่า แต่เมื่อคิดถึงแม่ที่ป่วยหนักรออยู่ที่บ้าน เธอจึงเลือกที่จะเงียบ แล้วหันหลังเดินจากไป แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าทำไมอุบัติเหตุถึงเกิดขึ้น แต่ลิซ่ากลับคาดเดาว่าอุบัติเหตุนี้อาจจะเกิดจากคนขับรถบรรทุกคนนั้น คิดถึงตรงนี้ เธอรู้สึกขนลุกทันที กลัวว่ารถบรรทุกนั้นจะไล่ตามจากด้านหลัง โชคดีที่หลังจากสังเกตนาน รถคันนั้นก็ไม่ปรากฏอยู่ด้านหลัง เธอคิดว่าตนหลุดพ้นจากคนบ้าที่ขับรถบรรทุกคันนั้นแล้ว แต่ไม่นานหลังจากนั้น รถบรรทุกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนว่ามันต้องการเผชิญหน้ากับลิซ่า ลิซ่าจึงสังเกตเห็นทันที รถบรรทุกด้านหลังกำลังเร่งความเร็วพุ่งเข้าหาเธอ มันคือรถที่เคยก่อกวนเธอเมื่อสักครู่ หลังจากที่รู้ว่าคนขับรถไม่มีเจตนาดี ลิซ่าจึงต้องเร่งความเร็วเพื่อให้ห่างจากรถบรรทุก ไม่คิดว่ารถบรรทุกจะไม่ยอมถอย เหยียบคันเร่งพุ่งชนท้ายรถของลิซ่าไม่มีทางเลือกอื่น ลิซ่าจึงต้องเร่งความเร็วต่อไป แต่รถบรรทุกเหมือนจะไม่ยอมปล่อยเธอ ชนรถของลิซ่าอีกครั้ง อย่างไม่มีทางเลือก ลิซ่าจึงต้องเร่งความเร็วต่อไป แต่รถบรรทุกกลับไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่ารถคันนี้ตั้งใจจะเอาชีวิตเธอจริงๆลิซ่าโกรธจัดจึงต้องตะโกนด่าหลังจากที่รู้ว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปจะเกิดอุบัติเหตุแน่นอนลิซ่าจึงลดความเร็วและกลับไปอยู่หลังรถบรรทุกแต่ไม่คิดว่ารถคันนั้นจะขับส่ายไปมาเหมือนกับไม่ต้องการให้ลิซ่าแซงออกไปในขณะที่ลิซ่าไม่รู้จะทำอย่างไรดีเธอจึงสังเกตเห็นป้ายเตือนข้างทางบอกว่ามีร้านกาแฟอยู่ห่างไปห้ากิโลเมตรดังนั้นเธอจึงเหยียบคันเร่งไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขับตรงไปยังร้านกาแฟ แต่ตอนนี้ถนนเต็มไปด้วยหิมะถ้าประมาทรถจะลื่น เห็นรถบรรทุกกำลังพุ่งเข้ามาและบีบแตรเสียงดังใส่ลิซ่าลิซ่าจึงต้องลดความเร็วผลคือหนึ่งวินาทีต่อมารถบรรทุกชนเข้ากับรถของเธออีกครั้ง ถึงขั้นชนกันหลายครั้งทันทีที่ชนรถยนต์เข้าข้างทางโชคดีที่ร่างกายของลิซ่าไม่มีปัญหาอะไรใหญ่จนกระทั่งเห็นร้านกาแฟข้างๆในขณะนั้นลิซ่าถึงกับถอนหายใจโล่งอกก็แบบนี้แหละลิซ่าจึงลงจากรถเข้าไปในร้านกาแฟจนกระทั่งนั่งอยู่ในร้านลิซ่าจึงพบว่ารถบรรทุกคันนั้นจอดอยู่ข้างนอกด้วยไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไปคนขับรถบรรทุกก็อยู่ในร้านกาแฟนี้ด้วยดังนั้นลิซ่าจึงเริ่มมองไปรอบๆหลังจากเห็นพนักงานเสิร์ฟเดินเข้ามาลิซ่าจึงรีบขอยืมโทรศัพท์จากคนอื่นเพื่อจะโทรแจ้งตำรวจไม่คาดคิดว่าเมื่อพนักงานรู้ว่าเธอแค่สั่งน้ำเปล่ากลับทำเป็นไม่สนใจเธอเลยยังไล่ให้เธอดื่มให้เสร็จแล้วรีบออกไปลิซ่าจึงไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อความปลอดภัยของตัวเองลิซ่าค่อยๆยกมีดที่อยู่บนโต๊ะขึ้นซ่อนมันไว้เพื่อป้องกันตัวแต่หลังจากที่เธอได้พักสักครู่แล้วก็ออกเดินทางต่อกลับพบว่ารถบรรทุกคันนั้นยังตามติดเหมือนผีตามหลอกลิซ่าพบว่าไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนรถบรรทุกบ้าๆนั้นยังคงตามติดอย่างใกล้ชิดนึกถึงแม่ที่ป่วยหนักยังรอให้เธอกลับบ้านลิซ่าจึงต้องเสี่ยงโชคสักครั้งเธอไม่พูดอะไรกดคันเร่งแล้วก็หักพวงมาลัยทันทีขับรถอย่างชำนาญแล้วจอดข้างทาง ทำให้รถบรรทุกเบรกไม่ทันเกือบเกิดอุบัติเหตุหลังจากสอนบทเรียนให้คนขับรถบรรทุกลิซ่ารู้สึกดีใจอย่างมากในใจขับรถกลับไปโดยตรงคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นคนขับรถบรรทุกคงไม่กล้าก่อกวนเธออีกแน่ไม่คิดว่ารถบรรทุกจะเหมือนกับยางเหนียวไล่ตามเธออีกครั้งเพื่อหลบหนีจากรถบรรทุกคันนี้ลิซ่าจึงต้องขับเข้าไปในทางลัดจากนั้นก็ปิดไฟรถแล้วก็โรยหิมะที่อยู่ข้างทางลงบนรถคิดว่าทำแบบนี้รถบรรทุกนั้นจะไม่สามารถเห็นเธอได้แน่ไม่คิดว่ารถบรรทุกจะเหมือนกับวิญญาณรีบมาขวางลิซ่าบนทางลัด ไม่มีทางเลือกอื่นลิซ่าจึงต้องขับตามทางลัดในความทรงจำของเธอเธอจำได้ว่ามีบ้านคนอยู่ไม่ไกลตอนแรกเธออยากไปบ้านคนเพื่อหลบซ่อนแต่ไม่คิดว่าเมื่อเธอมาถึงบนทางลัดนั้นไม่มีบ้านคนอีกแล้วเห็นรถบรรทุกใกล้จะไล่ทันลิซ่าจึงต้องเร่งความเร็วขับไปข้างหน้าไม่รู้ว่าขับมานานแค่ไหนลิซ่าจึงสังเกตเห็นป้ายบอกทางข้างๆบอกว่ามีชั้นน้ำแข็งอยู่ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตรสิ่งนี้ทำให้ลิซ่ามีความคิดขึ้นทันทีดังนั้นเธอจึงเริ่มเปลี่ยนจากการถูกกระทำเป็นการกระทำเดินไปแล้วก็หยุดตลอดเส้นทางมั่นใจว่ารถบรรทุกยังตามหลังอยู่เห็นว่ากำลังจะถึงจุดที่มีน้ำแข็งลิซ่าตัดสินใจถอดเข็มขัดนิรภัยในรถจากนั้นก็กอดสุนัขที่นั่งข้างคนขับเปิดประตูรถแล้วกระโดดลงอย่างรวดเร็ว เพราะถนนเต็มไปด้วยหิมะ รถบรรทุกไม่สามารถหลบได้ทัน จึงชนกับรถยนต์และขับตรงลงแม่น้ำ หนึ่งวินาทีต่อมา น้ำแข็งไม่สามารถรับน้ำหนักที่มากเกินไปได้จึงเริ่มแตก กลืนกินทั้งรถบรรทุกและคนภายในลงไปในน้ำเย็น ในขณะนี้ลิซ่ารู้สึกดีใจจนร้องไห้ สุดท้ายแล้วด้วยความฉลาดของเธอ เธอสามารถหลบหนีจากการไล่ล่าของคนขับรถบรรทุกได้สำเร็จ ในตอนท้าย ลิซ่าเดินกลับบ้าน แต่เสียดายว่าหลังจากกลับถึงบ้าน แม่ของลิซ่าที่ป่วยหนักได้เสียชีวิตไปนานแล้ว จากโลกนี้ไปอย่างถาวร นี่ก็กลายเป็นความเจ็บปวดที่ลึกซึ้งที่สุดในใจของลิซ่า ชีวิตคนเราสั้นนัก กรุณาให้เกียรติคนตรงหน้าด้วย